ป้อมวิเชียรเลิศหรูเชิดชูก้องหล้า
ป้อมวิเชียรเกริกฟ้าเกริกฟ้าเกรียงไกร
เราจะอยู่หนใดก็มาเรียน
เราเป็นศิษย์ป้อมวิเชียรผู้ยิ่งใหญ่
แม้ใครได้พบ
ได้ ประสบพัก
ชื่นชมว่าน่ารักกว่าใครใคร
เรานี้ภูมิใจในป้อมวิเชียร
ป้อมวิเชียรเลิศหรูเชิดชูก้องหล้า
ป้อมวิเชียรเกริกฟ้าเกริกฟ้าเกรียงไกร
เราจะอยู่หนใดก็มาเรียน
เราเป็นศิษย์ป้อมวิเชียรผู้ยิ่งใหญ่
แม้ใครได้
ได้พบประสบพัก
ชื่นชมว่าน่ารักกว่าใครใคร
เรานี้ภูมิใจในป้อมวิเชียร
ศิษย์คิดอ่านเขียนมีความภาคเพียรจริงนะชมตรู
เป็นศิษย์กตัญญูเทิดบูชาครูจริงนะคนดี
แม้ใครได้
พบประสบพัก
ชื่นชม
ว่าน่ารักกว่าใครใคร
เรานี้ภูมิใจ
ในป้อมวิเชียร
ป้อมวิเชียรเลิศหรูเชิดชูก้อง
เรียนนายประสิทธิ์ กานดา ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางสาวจารุวรรณ ชะแอมลำ ประธานสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในนามตัวแทนคณะกรรมการดำเนินงาน กิจกรรมมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียน นะชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 ในวันนี้ คณะกรรมการดำเนินงานได้ขออนุมัติจัดกิจกรรมพิธีมอบประกาศนียบัตรและปัจฉิมนิเทศ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2565 ณ ห้องประชุมอาคารสีแดง โรงเรียนวัดป้อมวิเชียรโชติการาม ส่งเสริมประสบการณ์นะคะแก่นักเรียนนะคะอีกทั้งยังเป็นการให้นักเรียนได้แสดงความกตัญญูต่อสถาบันนะคะครูผู้สอน ดังนั้นคณะกรรมการจึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ให้นักเรียนตระหนักถึงคุณค่าของตนเองและสถาบัน 2.
เรียนมีความพร้อมในการออกไปสู่สังคม โดยการให้ความรู้ความเข้าใจ
จบชั้นประถมศึกษาปีที่
แก่นักเรียน
6 แก่นักเรียนวัดป้อมวิเชียรโชติการาม อันเป็นที่รักของครู นะครับครูมีสิ่งที่จะพูดกับนักเรียนด้วยกัน 2-3 ประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้สั่งสอนนักเรียนจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ต้องถือว่าเป็นความพยายามอย่างสูงนะครับ การที่นักเรียนที่จะจบมาได้เนี่ยนะครับ มีคุณครูคอยทนุถนอมนักเรียน นะครับ ครูก็อยากให้สิ่งเหล่านี้นะครับ ฝังลึกในจิตใจของนักเรียนนะครับ แล้วก็
ศึกษาปีที่ 6ที่จบการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน
ถ้านักเรียนทำอะไรเนี่ยก็ให้นึกถึงคุณครู นะครับที่ได้สั่งสอนมา
125 คน ดังนี้ เด็กชายณัฐพล ทัศนีไตรเทพ เด็กชายตะวันกลั่นชื่น เด็กชายสุภวิทย์สุขสำราญ เด็กชายชินบัญชรสอนสินชัย เด็กชายพงศพักอัตตัญญู เด็กชายนพรัตน์โตสกุล เด็กชายชนะเลิศนามมงคุณ เด็กชายภาคินันแก้วอุ่นเรือน เด็กชายภูมินันแก้วอุ่นเรือน เด็กชายกัปตันเกษตรสัตวพันธ์ เด็กชายวุฒิพันธ์ทองคำส่วน เด็กชายธนสกรพีเหมาะ เด็กหญิงศิโรรักษ์เชิดชูเจริญวงศ์ เด็กหญิงพันธการพานเพ็ง เด็กหญิงพาทินธิดาบางแสนอ่อน เด็กหญิงชนิดาภูละออ เด็กหญิงพัชริดาถาวร เด็กหญิงปัญชยาบุญยิ่งยง เด็กหญิงอัญญรินเชื้อวังคำ เด็กหญิงสิริรัตน์สิริคำหอม เด็กหญิงสุมิตราโพมี เด็กหญิงพรพันธ์สิริพิพัฒน์ เด็กหญิงไอรดาแสงจันทร์ เด็กหญิงวันใหม่เพตานนท์ เด็กหญิงหทัยรัตน์พัชไอ เด็กหญิงณัฐรัตน์แดนดิน เด็กหญิงนิชาสายชนนภา เด็กหญิงดลรยาแสงอรุณ เด็กหญิงพรประภาพรหมศรี เด็กหญิงอัจฉฐานิตเบ้าเจริญ เด็กหญิงปัทมวรรณจันแก้ว เด็กหญิงทีชดาบัวทอง
เด็กชายสงกรานต์ กำปั่นทอง เด็กชายบุญยกร อินยง เด็กชายพีรพัฒน์ กรานชง เด็กชายธีรพล เจียตั๊ก เด็กชายจีรยุทธ การสมนุช เด็กชายบัณฑิต ด้วงเหมือน เด็กชายอนุวัฒน์ ทรัพย์คง เด็กชายติณชาติ จิต เด็กชายพีช พันจินดา เด็กชายสมชาย ชลธีสายวิมาน เด็กชายพีรพัฒน์ พุ่มหลิ่ง เด็กชายพิสิทธิ์ชัย เทียนประวีน เด็กชายประธาน จันกลัด เด็กชายพงศธร แสงหาชัย เด็กชายนพนนท์ เงินงาม เด็กชายธนกร ชินตานนท์ เด็กชายสรัลรัตน์ สันโดษ เด็กหญิงไพรินทร์ ปานสุวรรณ เด็กหญิงสุวิตา ยศเทียม เด็กหญิงศศิธร กลางจันทร์ เด็กหญิงวิมลสิริ อัศวพิพัฒน์ เด็กหญิงสิริวิภาชูวงศ์ เด็กหญิงนันทการจันทร์ศรีอ่อน เด็กหญิงทัดดาวร้อยมา เด็กหญิงจิราภาเชิดชิด เด็กหญิงอริสรากุลอ่อน เด็กหญิงปณิตาเปี่ยมอยู่ เด็กหญิงณัชชาพัฒน์กฐินหอม เด็กหญิงวรรณิดาสายทอง เด็กหญิงออนปรียาศรีพรหม เด็กหญิงสิริภาขวัญวงศกุลเกษม เด็กชายกิติชัยเฉยดิต เด็กชายธีรภาพกิมขุนทศ เด็กชายเขมนัสบุญพงศ์ เด็กชายรุ่งอาทิตย์หะวังจู เด็กชายศาสตราวุฒินินจันทร์ เด็กชายอนุยุทธมงคลนิมิตร เด็กชายสุทธิศักดิ์กิมสิริ เด็กชายณัฐวุฒิเฉวียงวาด เด็กชายสัญลักษณ์ทองบางเกาะ เด็กชายวัชระเมธีโลหิตหาน เด็กชายธนภูมิอุปคุต เด็กชายกมลทัศน์เข็มทอง เด็กชายศิรภพประชารักษ์ เด็กชายกิติการศรีภูธร เด็กหญิงธนพรเปรมปราด เด็กหญิงวันวิสาบุญนิ่ม เด็กหญิงพรประภัสพินโยเจริญ เด็กหญิงประภาวรินทร์น้อยเจริญ เด็กหญิงสุวนันท์แสงแจ้ เด็กหญิงธัญเรศเรือนทอง เด็กหญิงมาริสาสลึงคารทวีกุล เด็กหญิงภัทราพรเนียมผล เด็กหญิงภัทรชนกยิ้มแย้ม เด็กหญิงวาลีรัตน์เกิดพลับ เด็กหญิงสรุชาพลอยศรี เด็กหญิงอรชิตาทาวงศ์ เด็กหญิงชวนุชฮีริโอ เด็กหญิงภัทรธิดาหานนอก เด็กหญิงสุพรรษาจันทนา เด็กชายพงษ์พิริยะแสนแทน
เด็กชายอินทวรัตน์เนียเตียบ เด็กชายอภิชาติมั่นบางยาง เด็กชายจิรสุทธิ์ยศวิปาน เด็กชายคุณากรพิมลธร เด็กชายคุณานนท์ขาวประเสริฐ เด็กชายธนากรเงินคำ เด็กชายธนภัทรสีม่วง เด็กชายธนพลคุยแคะ เด็กชายเพชรรัตน์ดำมา เด็กชายกฤษดาสร้อยดอกไม้ เด็กชายทิติคุณกาสอน เด็กชายคุณวุฒิบัวผลิ เด็กชายนันทิภาสวงมานี เด็กชายเตชินเหล่าเขตกิจ เด็กหญิงพันวิภามูลตรี เด็กหญิงชัญนุชยงปรีชา เด็กหญิงบุษรันอ่อนนิ่ม เด็กหญิงกมลทิพย์เนียมผล เด็กหญิงรวิศรานวลทสาร เด็กหญิงธัญทิพย์พรหมบุตร เด็กหญิงต้องใจสุขม่วง เด็กหญิงออนปรียาลิ่มเจริญ เด็กหญิงรุ่งนภาพิมพ์นนทอง เด็กหญิงวริยาแก่นวง เด็กหญิงปิตินันท์หอมทอง เด็กหญิงวรรณิสามั่นคง เด็กหญิงจัญญพรอุ่นสกุลสุข เด็กหญิงเนตรนภาเกรียงพาณิชย์ เด็กหญิงวาสนาแต่งตามพันธ์ เด็กหญิงกนกพิษคนซื่อ และเด็กหญิงณัชนันท์ตระกูลบางค้าค่ะ
อะไรที่นะครับ จะเกิดคุณประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะไปกับโรงเรียนก็ดีเนี่ยนะครับ
ลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญ
ครูอยากให้นักเรียนรักษาชื่อเสียงของโรงเรียนเข้าไป นะครูอยากเห็นอนาคตของนักเรียนที่สดใส นะครับ ออกไปมีอนาคตที่ดีทุกคน นะครับ ทุกคนมีความเก่งในตัว
รุ่นพี่สภานักเรียนนะคะส่งมอบปลอกแขนสภานักเรียนให้กับรุ่นน้องค่ะ
ทุกคนอาจจะเก่ง
เป็นการสานต่อนะคะเจตนารมณ์นะคะด้านประชาธิปไตยนะคะแล้วก็ฝากฝังนะคะในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของสภานักเรียนนะคะจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง
เต็มที่กับมัธยมศึกษาปีที่1ขอบคุณครับก็ขอให้คุณครูทุกคน ขอบคุณที่ อบรมสั่งสอนดูแลพวกผมด้วยนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณผู้อำนวยการด้วยนะครับผม คิดถึงพวกเพื่อนทุกคนนะครับรักนะครับผม
เราจะอยู่หนใดก็มาเรียน
เราเป็นศิษย์ป้อมวิเชียรผู้ยิ่งใหญ่ แม้ใครได้พันพบประสบพักชื่นชมว่าน่ารักกว่าใครใครเรานี้ภูมิใจในป้อมวิเชียร
ป้อมวิเชียรเลิศดูจะชูกองลา
ป้อมวิเชียรเกริกฟ้าเกริกฟ้าเกรียงไกร
เราจะอยู่หนใดก็มาเรียน
เราเป็นศิษย์ป้อมวิเชียรผู้ยิ่งใหญ่ แม้ใครได้พันพบประสบพักชื่นชมว่าน่ารักกว่าใครใครเรานี้ภูมิใจในป้อมวิเชียร
มีเกียรติศักดิ์ศรีเป็นพลเมืองดีจริงนะดวงใจ
มีระเบียบวินัยเราเป็นเด็กไทยที่ตั้งใจเรียน แม้ใครได้พันพบประสบพักชื่นชมว่าน่ารักกว่าใครใครเรานี้ภูมิใจในป้อมวิเชียร